ประกาศโสดกลางรายการ หลังจากที่มีดราม่าเช็คโทรศัพท์แพท ณปภาประกาศโสดอีกแล้วกลางรายการงานนี้ทำเอา ปุ้ยพิมลวรรณ นั่งกุมขมับ เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าร้อนในโลกออนไลน์เมื่อทางด้านแพท ณปภาได้ออกมาไลฟ์สดขายของแต่ช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้มีการพูดกับหนุ่มคนสนิทพีชานนท์เกี่ยวกับเรื่องการเช็คโทรศัพท์ซึ่งตนได้บอกไม่ชอบหากจะมีคนอื่น ก็คงไปอยู่ดีซึ่งก็ทำเอาทางด้านพีชานนท์น่าเสียอยู่ไม่น้อย โดยบอในคลิปแพท ณปภาและพีชานนท์ได้คุยกันว่าแพทจะบอกพีว่าอย่าเช็คโทรศัพท์คือปล่อยจอยกันได้ไหม ในความรู้สึกเราอะแพทบอกพีตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะไม่ชอบ feeling แบบนั้นต่อให้พีเช็คแต่คนมันจะไปมันก็คือไป ซึ่งทางด้านพีชานนท์ก็บอกถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อะถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มาเสียใจทีหลังซึ่งแพท ณปภาก็กล่าวว่าถ้างั้นก็ถือว่า เราไม่ใช่คู่กันไงเธอเชื่อฉันเธอถ้าคนจะไปมันก็ไป ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตดราม่าแพท ณปภาพีชานนท์เสียงแตกเป็นสองฝ่ายบางฝ่ายก็เข้าใจแพท ณปภาแต่อีกฝ่ายก็เห็นใจและเข้าใจพี ชานนท์ ล่าสุดล่าสุดจู่ทางด้านแพท ณปภาประกาศโสดกลางรายการหลังมีดราม่าพีขอเช็คโทรศัพท์โดยในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองแพท ณปภาได้กล่าวว่าสรุปให้เลยตอนนี้โสดไม่ต้องอ่านข่าวไรเลยเก่าหมดล่าสุดคือโสดทำเอาทางด้านปุ้ยพิมลวรรณนั่งกุมขมับกลางรายการ